สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Pisit มาท้ายไร่นะครับ มาเจอทีมช่างนี่ รถบรรทุก เครื่องมือช่างทุกของนี่เขาก็สั่ง ท่อปูนมาแล้ว วันก่อนจะได้มาไม่ทันนี่ นู่นเจอทีมช่างแล้วทีมช่างบอย เขามาปลูกบ้านอยู่ที่ ไร่ดินทอง ของคุณอดุล อันนี้บ้านคุณอดุลหรือเปล่าคุณบอย นี่นี่พื้นที่เขา พื้นที่สักเท่าไหร่ครับเนี่ย ทำไปคุยไปด้วยเนอะ <laughs> ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าตารางเมตร กว้างเท่าไหร่ห้าสิบห้านี่ สิบคูณห้าสิบคูณสิบห้า กว้างห้า กว้างห้ายาวสิบ ยาวสิบเอ็ดอ๋อห้าสิบห้า นี่เขาขุดหลุมแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองหลุม สิบห้าหลุมนี่ หลุมนี่หลุมโคตรลึกเม็ดเป็นเม็ดมันก็นะใหญ่นะหลุมใหญ่โอ้ยแฉะแฉะแฉะ โอ้ดินทรายนี่เจอฝนเหยียบยุบเลย นี่หลุมเขาใหญ่มากอ่ะเขาว่าเทรีมแล้ว เทรีมสักสามสิบเซนได้ไหม สิบเซน แล้วก็ตั้งเสาไอ้นู่นเลย เสาหน้านี้หล่อปูนใช่ไหม อ๋อต้องผูกเหล็กก่อนนี่นี่ผูกเหล็กนี่ก่อนผูกโครงเหล็ก แล้วก็เสียบเสาเทปูน แล้วหล่อฐานตอนไหน
ก็ผูกเหล็กเสร็จ
อ๋อผูกเหล็กเสร็จก็ เทฐานนี่เพิ่มมาเป็น เป็นเขาเรียกอะไร footing หรือเป็นอะไรใหญ่ๆเนี่ย
footing รอเสาตอม่อ
อ๋อฟุตเขาช่างบอกว่า footing รองเสาตอหม้อ นี่บอกเขาก็น่าจะเม็ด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 นะเนี่ย เม็ดหมดเลย สิบห้าหลุมสิบห้าบอกแข็งแรงแน่นอน เพราะเรือนก็เป็นเรือนปีกไม้ ขนาด แม่หนุ่มสาวอยู่ อันนี้คนโสดมั้ง <laughs> นี่นี่ช่างบอยเขาให้ข้อมูลเขาเป็นคนสร้าง อยู่แถวนี้แหละช่างบอยอยู่แถวไหนนะ
อยู่ หมู่บ้านหนองตะขาวครับ
น้องนี่ช่างบอยทีมงานปลูกสร้างบ้านละแวกนี้แหละแกทำอะไรหลังแล้ว ช่างบอย อืม ชื่ออะไรนะบ้านหนองตาขาว
ตาขาวครับ
บ้านหนองตาเฉาเขาไปทำอะไรถึงอื้อเฉาอ่ะ ไม่ไม่ใช่บ้านหนองตาเฉาเรื่องจริงก็อยู่เพชรบุรีนั่นนะ
ครับผม
ChaAm Petchburi นี่แหละอันนั้นใครอ่ะเจ๊คนนั้นน่ะ น้องเหรอ <laughs> คงคงไม่ใช่ แฟนช่างข่าวเขาแหม เดี๋ยวเอ็ดเอาพูดเลยนี่ น้องที่ไหนอะ ใช้กระเป๋าเดียวกันทุกวันเลยเออ นี่บ้านเสร็จแล้วเหรอช่างบอย แค่นี้อู้ปลูกง่ายเนาะ
หลังนี้เสร็จไว
<laughs> ยังยังใช้เวลาเป็นเดือนแล้ว เมื่อวานก็ฝนตกโอ้โหล่อสลุม นี่น้ำท่วมเลี้ยงปลาได้เลยเนี่ย นี่เขา เขาก็ ปักหมุดก่อนนะตีกรอบไม้ ไว้ก่อนเออปักหมุดตีกรอบแล้วขุดหลุม นะเดี๋ยวก็ทำเข็มทำอะไรขึ้นมา แล้วก็เทพื้นไม่ช่างบอยพอขุดหลุมตั้งเสาแล้วเสร็จแล้วเขาเทพื้นด้วยเปล่าหรือไม่เทอะ
ที่ล่างไม่เทครับ
ทำหุ้ม
หุ้มเลยครับ
ตัวบ้านสูงขึ้นเมตรหนึ่งนะ ตัวบ้านเขาจะสูงขึ้นเมตรหนึ่งแล้วก็ปิดรอบไปเลย อืมข้างบ้านเขาคงเนี่ยเป็นสวนเป็นเนี่ยแล้วเขาแหละ แต่นี่คุณอดุลอยู่เองน่าจะทำเป็น นู่นนะไอ้ราวแบบนั้นละมั้งนั่นน่ะราวคอกม้าเลยเนี่ย รั้วคอกม้า แต่ไม่แน่นะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของที่ก่อนว่าจะปลูกแบบไหน เอาละเดี๋ยวสร้างบ้าน จะมาขอบอาจะมาขอข้อมูลจากช่างบอยทีมงานสร้างเขาอีกที วันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคืบหน้ามารายงานต่อนะครับสวัสดีครับ